กอดหมอนข้างจ้า กอดหมอนข้างที่ต่างมานอนกอดอายสุขใจละอายมานอนกอดอายทั้งคืนปันเห็นหน้าไอ้มายิ้มให้ละเลือนบ่อยากตื่นคือจังมีความสุขหลายคือพ่อหน้าไอ้จะอายน้องนี่นอนกอดแต่หมอนส่งแขนกอดแทนใจอายอิดอ่อนตอนอยากนอนอยากเอาแขนไกลไกลเอ่ยชายอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอนอยากกอดไอ้คือจังกอดหมอน ปานได้น้อไอ้สิก็ละไอ้สิแตงถ้าเล่งเล่งนอนตาแข็งได้แต่หำออกกันมาอายเมื่อได้เมที่เฮวอนวอนเสียงสลอนโหอยู่มาโอเคเลยไอเอ้ยไอไอจ้าอย่าให้ขาดน พอศิลปะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนอหันมาอายสุขใจของน้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอ เชิญจ้าสาวสวยสาวโสดเชิญหน้าเวทีนะจ้าเด้อ เชิญ ว่าไงคะขอบคุณค่ะ ปานได้น้อไอสิก็ละไอสิแตงถ้าอ่านแรงแรงนอนตะแคงได้แต่ห้ามอ่อนขันมากอายเมื่อได้เมที่แหวนวอนเสียงสลอนโอ้โหมาโอเคเลยไอเอ้ยไอ ไอจ้าอย่าให้ทะดน พอศิลปะจะเข้าหน้าหนาวและนอขันมาอายสุขใจของน้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอนน้องนี่นอนนอนก็แต่หมอน ตามคำแนะนำของไอซ์ไซหน้าเวทีค่ะ นะคะเมื่อนี้กราบขอบคุณคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพเนาะนะคะถือว่ายกแรกแหกหมานคอยเป็นคอยไปคอยไข่มันกะสิคอยเศร้าคอยเดามันกะสิคอยมีแห้งไปเด้อผู้เบาเด้อนะคะนั่งเอาไข่หำตั้งขี้ดินลิ้นหล่อถาก่อนเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> ขออนุญาตจ้าจีเจยกับพี่กับน้องจักหน่อยก่อนยกแรกแหกหมานขออนุญาตขึ้นหันสูงลงหันต่ำเป็นจังไหนเนาะคุณพี่นิรุตน้อยเอวสารพัดเดา <laughs> เป็นอย่างไง มันอยู่ยากเนาะอ้ายเนาะตอนแรกที่จริงเมื่อนี้มีทายถ้ำพร้อมนะคะช่องแบตแมนซาวของเฮานะคะบาสิไล่สดพร้อมได้เมื่อนี้นะตั้งเข้าไว้บักคักเลยโอ้ยก็เลย แต่ว่าเฮ็ดสุดยอดคักอีหลีมีหอดแนวกังให้บ่ต้องหาเต้นยากเด้อ้าย บ่ มาลุกคู่คุณ <laughs> เอ้ยเวทีหาคือดีแท้สันเด้ <laughs> ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันเนาะนะคะเว้าเล่นเว้าหัวกันเอาหนัวหัวมวนกันเนาะนะคะถือว่าโอ้สุดยอดค่ะกิลีคงจะบ่ตกคือสิบ่เลียนหลอกเนาะพุละมื้ออื่นเช้าค่ะสิจกก็ตั้งคอยตกเด้อเทวดาเอ้ย <laughs> ช่วงแรกแหกมันขออนุญาตไว้อ้อย่อคู่ ลำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ผู้เป็นประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้สกอนกันแล้วกันนะคะแม่ เนาะแม่เนาะ ยกแรกแหกมานฟอนย่อนใส่แค้นกันเด้อสืบสานไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานเนาะคุณแม่เนาะ โอละนอ น้อง เอาล่ะนี่จังมาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ลาวาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ลาวาคุณเอ๋ยคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณทาน จงมาโปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม ย่ำลำ ร้อง ขอบคุณรางวัลนำใจไอ้ไส้หลายๆเด้อจ้าเด้อ โอ้ ละน้อง นวลนวล โอ้คือดีแต่นอธนาคารผู้หนึ่งเป็นธนาคาร ผู้หนึ่งเป็นผู้รับส่งขอบคุณค่ะ อยู่แดงมีฮี่อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้าเด้อ ให้แข็งทอดำมีดดำผ้าพุ่นละ อาลาเนี่ยพี่วันท่านมจอมใจแก้วแก่นคุณพยกใส่เก่าขวบกุ้มใส่เสียงทุกสิ่งเลียนกลมกาบวันทาคุณครูบาอาจารย์สอนให้สมพวนสู้คำโนมาลำวันนี้เวทีสนามปวงปวงเด้อปอปวงไอ้ด้วยเทศไทยไปเห็นเจ้าลำแลยามเมื่อผู้ขาแก่แปรปั้นประทันเสียงให้ลาสำเนียงไพรอวันยินทางใครขอตะบายกูย่อมือกลมเหลื่อมให้เด้อพ่อยมาเทียมผู้ขายำลงเอวลำหมอทุกกำหมอพกมายาลายขอละถวายคำก่อนอย่าได้มีข้างขังอย่าได้โบกบางไว้สมองไว้ใส่สองมันลาสมองผู้ขายไว้เร็วแลนนั่นทุกสิ่งนั้นสมดังมโนเนื้อขอนั้นแล้วขอประนมมือหนอประนมมือหนอตัวแดนดันดาว ดันดาวคอยเจ้าเมืองฟ้าอินส่องทรงลำคุณพระธรรมให้แก่กาบูชาไว้ที่สวงยามเมื่อผู้ขามุงลำว่าแนวใดองค์ละผู้ตั้งธรรมังใส่แปรทั้งไม่ละพระสังทรงไว้ ทรงไว้สามไตเป็นที่เพิ่งจะเลิงอยู่เลยปัญญาขายาลงหมอทุกทรงพื้นแผ่นธรณีท้าวบุญทรงองค์ละพลีละผู้เนาในพื้นก็ให้ลือโลกเพื่อละพระกระเดืองดินไว้สาหอดในเมืองแมนทั่วแดนดังกองให้เสียงหองเสียงเห่าเศร้าลงเท่าหัวพุงพอลงแม่ป่าฟังแล้วให้ชื่นใจขอละพนมนอบายคุณพระอาจารย์สอนละอยู่ป่าพระครูบาผู้เพิ่นสอนความรู้ผู้เป็นครูของข้าสอนลำก็สง่าเพิ่นนั่นเป็นครูบาฉันละไปเรียนเบิ่งแล้วสมยองซาลือสอนหมอลำสู่เมื่อตลอดไปใจยิงความเป็นจริงหนูนั้นเป็นหมอลำพองการมานี่มานี่จันอยู่ภาคคนละสีแปรทางวังทาวังทาทั้งจึงมาทาปอนี่งามโกลืนเขา ลืนเขาไอ้งามโกลืนเขา ขอบคุณค่ะ เอาเสียงแค้นขึ้นแห้งๆพนาวาเจ้าของเคียงเสียงเอ้ย เอาเสียงแค้นขึ้นอีกเพิ่นอยากฟังเสียงแค้นชัดๆขอบคุณนะคะ สำหรับพี่ไส้เฮาเนาะนะคะผู้มักเสียงลำเสียงแค้นเนาะ เอาละนี่สวัสดีพี่น้องที่เคารพทั้งรักผู้มีศีลทำดีเกียรติสูงลงป่าฉันขอวันทาน้อมพาดก่อนยกเยินยกมือขึ้นใส่เก่าสิขอไว้ทั่วไปผู้โยไก่โยไก่ญาติมิตรเรือสหาจะเพศหญิงเหลือใจไฟตรงกันขามกันขามหลายเลือล้นคนมาแน่นอังหลายเลือล้นคนมาแน่นอังมาฟังน้องและไอลำให้เพื่อนฟังเพื่อนละกะนางเรียบร้อยเป็นลาเวียบทางดีสมสาสีของคนละทั่วไปทั้งขายทั้งไข่จังว่าฉันละขอไว้สามที่สามเหล่าฉันละขอไว้สามที่สามเหล่าพวกคนนุ่มผู้เฒ่าสาวน้อยนมในขอให้รับเกียรติไปเป่าทรงเสียงไหลเครื่องละกระใจในงานประปันเสียงเจ้าเบาเบาไว้เสียงไผ่มาเสียวละเบาเบาไว้เสียงไผ่มาเสียวละอย่าพากะเรียบระประเดี๋ยวไรเบิ่งลำพวกละพี่น้องทุกกำญาติมิตรวงวานให้มาทั้งนำกันประโมโจตัง โตตั้งมีบ่ลำฟังพร้อมตั้งสองเกินแม่ละสามนั่นคือหมอแค่ละมานำกะละแต่เข้าผสมเข้าใส่กันหมอแคนนั่นคือเครื่องดนตรีมันละจะมีมากขอบจะลำไปได้หมอแค่ละคือมาหมอละเป็นคนขี้เวยนั่นแล้วนั่นนะแต่เลยที่ว่าเล่งเก่าเล่งเก่าคือมาปล่อยเมื่อทุกเมื่อนี้ว่าคิดคนสัวหมอลำเลยสงใจดังก็มีลำก่อนลำเรื่องเตียงกันมาเว้นมาเว้นมางเว้นมางไหลเข้ามาทุกเมืองทุกมือลำลองลองเงาข่าวแบบตลากับข่าวแบบนี้เขาส่องทางกระจายสถานีมันไล่ระหว่างข่าวต่อเรื่องมีลำก่อนลำเรื่องเสียงเพลงเขาต่อนี่ละพอมันถึงวางกาเขาหูก็ละฟังคำอย่าละเว้นมือหมอลำดีลำเนื้อราคา1,100 100มาลำเศร้าคำเศร้าคำได้ยินแต่เสียงลำจากผู้ดีขี่ให้ฟังแล้วมอนหัว มอนหูไอ้ฟังแล้วมอนหู เข้ากันไว้น้อยๆเพราะฮอดได้คิดฮอดกันโดนๆเนาะคุณวิเชียรเนาะ โดนๆเจอกันเทื่อนึงตกตะลึงมาหล่อแท้เฮ็ดจังใดเจ้าคือหล่อแท้ หน้าตาดีคักแท้ แต่ก่อนทึ่งดำทึ่งแหล่เดี๋ยวนี้ไข่แน่ บ่แหล่บ่ดำบ้า โถไปละว่าแม่นดาราหนังไทยโหลดวันนี้ ขอบคุณหลายๆมื้อนี้ถือว่ายกแรกแหกมันไหวอ้อย่อคู่เฮ็ดตามเหตุกีดตามข้องเป็นหลักการธรรมดาธรรมดาเพิ่นก็ยังได้ว่าศิษย์ก็ต้องมีคู่กี่กะปูต้องมีวาดตำศาสตร์ต้องหาเลื่อมอาไลเนาะคุณแม่เนาะก็คือคำโบราณเพิ่นก็ยังได้ว่าพออ้อยพอให้รู้พอห้อยคู่ให้กุมไว้ ผู้ใดบ่เลือนศาสตร์บ่ประมาทคู่เป็นของดีเนาะแม่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องไหว้อ้อย่อคู่เป็นขั้นตอนแรกซะก่อน โธ่ มาพันเป็นคักแท้พันอันแก้วเป่าขอบคุณเด้อ <laughs> อันแก้วอาจารย์ย่อคู่พนาวาแล้วย่อคู่ก่อน อันบ่แม่นคู่ข่อยเด้อันคู่เล่านั่นแม่จ้า โอ้ยคู่มูมันจะมาคักมาแน่แท้นอเนี่ย ฮะ
กับพันยักที่หาดยาได้กองก้นล้ำเนี่ยล่ะ
ก็ยังว่ากินเบิดนี่สิว่าได้เอาหีมาแย่งแวนตีสันดอก
เฮ้ย
โอ้ยซอยเหลียกันเด้อเพียนเพียนสาว โอ้ยขอบคุณหลายๆสำหรับน้ำยาล้างหัวเทียบเป็นอย่างดีเด้อ จิต คอยจิบกินไปเรื่อยๆดอกเสียงมันจะคอยสิเศร้าแหบเศร้าแหงเสียงมันก็สิลองไปเรื่อยๆ
ผู้หญาผู้ยิ่งเป็นบ่ให้กินเหล้าในวัด
เอามันเป็นอย่างไร โอ้ย เห็นว่ากันได้ โอ้ย เจ้านี่เนาะ เมื่อนี้ถือว่ามาลองมาลำสู่ใส่หูใส่ตาอีพออีแม่พี่น้องของเฮานะคะชาวบ้านศกย่างพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลผู้ที่มาห่วมบุญห่วมงานงานบุญงานบวชเมื่อนี้นะคะเนาะนะคะถือว่าเหตุตามเหตุกิจตามข้องนะคะขอบคุณหลายๆเด้อที่เอิ้นใส่น้องนงลูกหลานมาซอยการซอยงานมาเสียบซองสลองงานเมื่อนี้ มีพี่นาคก้องของเฮานะคะพี่นาคมาดพี่นาคดุกพี่นาคโก้พี่นาคกึ่งพี่นาคนิ้ว พี่นาคเอฟพี่นาคออฟพี่นาคออยพี่นาคเอ็มของเฮาเนาะนะคะรวมไปถึงคณะเจ้าภาพของเฮาเบิร์สุขุสุขคนนะหลายบักคักกันยังมาเมื่อนี้กองบุญกองบวชเฮ็ดกองใหญ่บักคักกันยังมานะคะซ้ำบุญเบิดบ้านขอบบุญขอบคุณเด้อถือว่าพี่นาคของเฮาเฮ็ดตามเหตุกิจตามคองเฮ็ดตามเหตุกิจตามประเพณี ถือว่า บวชแต่ตอบบุญแทนคุณพ่อคุณแม่เนาะนะคะผู้เลี้ยงมาพายใหญ่นะคะจังค่อยเบ้าเลี้ยงการกินการท่านการสังนามทำบุญรอบสองกันแล้วกันเนาะนะคะเมื่อนี้เดือนฉาย ดาวยั่วพร้อมทั้งคุณพี่วิเชียรชัยเลยนะคะมาฝากเป็นพี่เป็นน้องฝากเป็นลูกเป็นหล้านกับอีพ่ออีแม่พี่น้องเฮานะคะชาวโศกย่างเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อแม่เด้อให้กะยาเป้าตีดีกะยาเป้าย่องให้ฟังหูไว้หูเด้อคุณแม่เด้อให้คิดว่าลูกกูหลานกูมาล่ำจังค่อยสิมวนเนาะคุณแม่เนาะเพลงใดลองได้ก้อนใดว่าได้กะสิฟ้าว่าให้ อันใดบ่ได้กะสิพุ่นลางานนากะสิมาว่าให้ใหม่คือเก่า ฟังลำใส่แค้นจะก่อนสองก่อนเราย้อนใส่แค้นก่อนเนาะนะคะต่ออายุนำกัน แล้วจะค่อยเจ้าย่าวกันต่อนะคะ เอาละเมื่อนี้พอสาธาจังฉันมาลำลองมีแต่ซื้อเสียงกองฟ้ากระเดืองดินไว้เป็นเพราะความเลื่อมใสศรัทธาไปจ้างไปเรียกเอาตัวอย่างอัวไม่ใจจงมีความรู้มาลองของฉันโทฉันเอกหมอน้อยน้อยหมอเล็กเล็กเรียนปีสองปีเพิ่นก็ว่าบ่ดีอยากได้หมอใหญ่เพิ่นเลยเบ็ดไปใส่หมอลำผู้ใสว่าความรู้เพิ่นจะไล่ลือสากากะลาเดินใจนะน้องไม้ละถึงสละถึงยันถึงเก่งเพราะมันเป็นนักเลงนี่ประจันจันเยี่ยมทั้งเจ้าพาเพิ่นละก็มากเต็มเปี่ยมไว้ได้ของดีทั้งค่าจังกับพอดีเงินละคำกำฝากเอามาแข่งปีปากลำโตหาละสาลาทุนทำท่านละกองบุญไปแล้วยังละตาบัวนักเอวหมอขับหมอลำจกเงินได้แม่นมาจำหมอลำมาลองจะลองงานในสตาลาไงไว้นั่นแล้วนั่นนาความตั้งใจไว้ให้พี่น้องมาพี่น้องลุงป่าสินสมมาวัดนี้สมบังแล้ว ปากแล้วใจเดียวว่ามีผาดฟ้าดันเจอประกาศเป่าลงงามเป่าลงมาเร็วสู่มาลาหอดมือมาคนละกะลายว่าตลาหาที่นางบ่ทันละพอสาละกะลาแม่นอ่อนอ่อทั้งลาพระสงฆ์องค์เจ้าถึงเวลามาเต้าร่วมกันออสนาลาออสนาลาออสนาลาโอ้ยเด้อโอ้ยน้องเอ้ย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 เยเด้อลุงเด้อ เอาเด้อพ่ออีนั่นแล้วตะว่าสิจอสิจอจอแจจอถามคาลาฟังงามฟังได้ฟังไปบ่มีผ่านมานั้นเด้อตลกคบเรื่อง คบเรื่องหลายเทแต่สมัยมือนี้ได้หมอลำใหญ่ไม่กาลาล้วนแต่หมอสำคัญอีกโทรมาโตเป็นละจังไหนก็สิหอบขี้โพ ขี้โพโซกันตัวละพอลงมาได้เป็นหมอเป็นหมอมาลำรับจางรับจางสตางแบ่งเสียกระเป๋า ผู้ใดได้ยินเสียงล่ำเสียงแค้นแล้วใจห่าวใจซืน ลุกป้อนลุกย้อนน้ำกันผู้นั้นล่ะเสียอายุเยินไปหนาอายุเยินหอดรอย ผู้ใดได้ยินเสียงล่ำเสียงแค้นแล้วนั่งโศกนั่งเศร้าเงาหงอยนั่นล่ะผู้นั้นล่ะนี่ทกสสิมายาม <laughs> แต่ว่าทกสว่าปานใดเด้ ทกสนี่ยังใส่เป็นปีเด้แต่วันนี้คาเลขนี่ตีมันงวดชนงวด แต่ว่าก็ดีใจน้ำอยู่ดอกผู้ถือทุกงวดนั่นนะ แม่นบ่คุณกิตติทุกงวด แม่นบ่จะถือทุกงวดเลยติ โอ้ย <laughs> ถือกินพนมลำผู้ใส่ว่า เอาล่ะนี่จังเล่าหน่อยวันนี้สาวนางออกเที่ยวป่าเดียวเดียวก็ใหญ่ ก็ใหญ่ไหลวันยันดัวคิดนอสู่ยามเที่ยวสันจรสันว่าใจไปปันนาสู่ไปหาดัวไหลบ้านไหลบ้านสตางค์ต้องทีหากไม่มีที่จะรักปักใจสนหรือไทยที่จะรักสักคนละสนหรือไม่ใจดีใจเสือมีบ่ ข้างหาลาข้างงานมีบ่ผู้สลาถึงจนลาก็คนเหมือนกันลาถึงจนลาก็คนเหมือนกันหัวใจรักมันผูกพันแน่นอนไม่หลอกไม่ร้อนมีใจรักเดียวขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำขอเกี่ยวเป็นแฟนประจำอาเพื่ออย่าทำให้น้องละกำอาเพื่ออย่าทำให้น้องจากจอดขอวอนอีหลีเด้อพี่ขอวอนอีหลีเด้อพี่สิจนเด้อพี่น้องนี่บักเกี่ยวหักกันละอีหลีแต่น้องจนละเท่ากะตั้งตายบ่ตายความรวยหาได้ บ่ตายความรวยหาได้ถ้ามีไรตีตัวน้องบักเกี่ยวพี่เงินหลายพี่ใส่บ่เลี้ยงตัวน้องกะบ่สละพลนะกันแท้บ่ไล่ป้าคอยบ่ลงนอนคอยให้ใจป่วยมาสละกันรวยอีหลีนาลีนาลีนาอีหลีนา เบาสำนันเบาสำนันเบาสำนาสากรเด้อลุงเบาสำนาสากรเด้อลุงจงก่อนหลังละผู้ปักมันเยินละสิเดินไปหน้าเดินไปหน้าเดินไปหน้าหาก่อนละสนต่อเอาละน้องสำนีอามองส่วนเดินสีหน้านวลส่วนน้องไว้ก่อนละ นอแคนเอ จบหลักสูตรหมอลำกลอนหมอลำกลอนสิ่ง <laughs> สวดให้คุณพี่ นิรุตน้อยหมอยสองเซนเนี่ยจ้า ได้ค่ะได้อยู่จ้าโอ้แสดงว่า KFC DEFG รุ่นบ่าวสำน้อยหมอยปงมาท่านในเมิดผุนเนี่ย <laughs> มาแล้วสาวเดินชัยมาแล้วมาลำให้แม่พี่น้องเอ๋ยดีพอดีก็แล้วแต่ฝากผลงานแก่พี่น้องลุงป่าให้ซอยเชียร์ขอให้ขึ้นเอื้อเฟื้อให้เชียร์เบิ่งลูกหลานเนี่ยเด้อเป็นผลงานศิลปะวัฒนธรรมภาคอีสานเมืองบานรูปงามเสียงบดีปานใดแล้วแต่หัวใจมันมักมวนขอเชิญชวนพวกพี่น้องออกมาฟ้อนมวนนำกันเด้อพี่น้องเด้ อพี่น้องเด้อ กราบงามงาม ขอวันโซไว้ สาวเดินชายขอวันเจ้าให้เชียงเน ขอบพระคุณเด้อพ่อ ขอบพระคุณเด้อแม่ เอ้ยและไอพี่น้อง ลุงป้าให้ซอยเชียร์ ละขอเป็นลูกเด้อ ละขอเป็นหลานเด้อ อย่าเป่าปล่อยว่าไรหนีโปรดสงสารปลานี่ให้ซอยเชียร์แน่เด้อ ทาน รอบนี้นุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็คนโสดไม่มีผัว เชิญหน้าเวทีนะคะเด้อ เชิญ ฝากเสียงลองลำมาคันกล่อม ขอนบน้อมแฟนแฟนให้สมสารหนูยังเป็นน้องใหม่ในวงการ ขอวอนท่านเจ้าภาพช่วยเอ็นดูอุ้มชูเอาไว้ทุกท่านเถิดเชียร์ให้เกิดโด่งดังอย่างไรเขา จะกล่อมแฟนให้ทุกไปบรรเทาขอวอนเจ้าอย่าได้คิดตอนขอวอนพี่น้องทุกท้องที่ ให้ปานีอุ้มชูโนน้อยนา ขอแฟนละจงให้ความเมตตา สุขเถิดนะมากลดในผลทาง เคยมองสาวโตสาเดอทานเคยมองสาวโตสาเดอทานโตสำลันลาบเลื่อนเดอทานท่านทุกคนให้จนพ้นไกลห่างไปไป ให้จนพ้นไกลห่างพ้นไปมีแต่ความสดใส จงเจริญ ขอให้ เจ้าภาพจงเจริญมีเงินล้าน เมื่อนี้เจ้าภาพเพชรบุญให้งานจัดบุญสถาน เพชรบุญให้งานขึ้นมาในครั้งนี้นะคะให้ได้บุญได้กุศลกับขึ้นมาหลายๆกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ยกแรกแห่งมารายงานตนรายงานต่อกับพี่กับน้อง บอกบันอยู่อูนอนกันแล้วกันน้องสลาเดินใจอยู่บ้านใดเมืองใด